สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้ดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก่อนนะคะ วันรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง ผู้ใดโศกมาแน่เนาะพี่น้องรัฐบาลเฮาเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคน เรามาดูหน่อยก่อนนะคะ ทุกคนใจเพิ่มหน่อยกาชาติมานะคะ ทุกคนแต่ว่าเด่นรวมใจไม่ได้เพิ่มหน่อยกาชาติเข้ามาด้วยเด้อพี่น้องเฮ็ดสูตรเก่านะคะ ทุกคนค่ะ หน่อยกาชาติใจให้8และ7นะคะ ทุกคนบนมา150ล่าง27นะคะ ทุกคน7มาเนาะพี่น้องเนาะวิ่งลูดนะคะ คู่ด้านบนมาผลรวมค่ะพี่น้องค่ะ5005นะคะพี่น้อง เฉพาะกิจนะคะใจให้3และ2วันนี้บนมา485ล่าง36นะคะ ทุกคน เด่นแยกมา3นะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกคนสายวิ่งสายลูดก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่านอยพิเศษหลุดนะคะ ทุกคน นอยพิเศษใจให้เด่น4และ3บนมา208ล่าง88นะคะ ทุกคนค่ะคู่ด้านบนมา0880เนาะพี่น้อง VIP ใจให้6และ5นะคะ บนมา364ล่าง93 6มาค่ะทุกคนคู่ด้านบนมา9339วันนี้มัดรวม มาหน่อยสุดท้ายด้วยพี่น้องค่ะ VIP นะคะใจให้6และ5บนมา611ล่าง70นะคะ ทุกคน1มาค่ะทุกคนเข้าคู่เข้าเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน11เนาะพี่น้องแต่ว่าเด่นแยกหลุดนะคะ คู่ด้านบนมา0770เนาะพี่น้องเนาะวันนี้มาปะปายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้นะคะ ทุกคนนอยจะหลุดบ่อยนะคะ พี่น้องคะ ให้ทุกท่านตาม หุ้นหรือว่า ลาวก็ได้นะคะช่วงนี้ลาวรู้สึกว่าจะเดินดีนะคะ ทุกคนคะสิเดินดีอยู่นะคะ ทุกคนแล้วแต่ช่วงนะคะ ทุกคนบางช่วงนอยเดินดีมากนะคะ พี่น้อง มาต่อนะคะ วันที่ 17 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 16 มาคำนวณนะคะทุกคน 4 ตัวบน ปกติพิเศษ VIP นะคะ มาคำนวณหาคู่ด้านบนความน่าจะเป็นนะคะ ใจขออนุญาตเน้นย้ำนะคะ ทุกท่านค่ะว่าคู่ด้านบน FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะพี่น้อง คู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ ปกติ 4864 พิเศษ 2208 VIP 7611 4บวก8บวก6บวก4บวก2บวก2บวก8บวก7บวก6บวก1บวก1ได้49 49ลบ1เหลือ48บวก1ได้50นะคะทุกคน จะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากได้3ตัววันนี้ก็481ถึง489 491ถึง499 501ถึง509นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาดูนะคะ81ถึง89นะคะทุกคน81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะคู่ที่ปีกาไว้คือคู่ผลรวมและพี่น้องไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะ มัดรวม FC ทุกท่านค่อยมาดูอีกทีว่าจะชอบหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะ81ถึง89ใจชอบ82 85 86 87 89นะคะทุกคน91ถึง99 91 92 93 96 97นะคะทุกคน98 89นะคะ01ถึง09นะคะทุกคน02 04 07 09นะคะแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนทีนี้เรามาดูตัวเด่นก่อนของแต่ละนอยก่อนนะคะพี่น้องว่าพี่น้องสีมักบอสีชอบบอเนาะค่ะเนาะค่อยมาลุ้นกันต่อนะคะทุกคน มาดูนอยกาชาดค่ะทุกคนค่ะนอยกาชาดนะคะถ้าชอบคู่ด้านบนก็สามารถดูได้เด้อพี่น้องเด้อนอยกาชาดเด่นวันนี้อยู่ที่5และ4นะคะทุกคนค่ะ นอยเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่6และ5นอยพิเศษนะคะอยู่ที่9และ8นอยปกตินะคะทุกคนอยู่ที่7และ6นอย VIP นะคะก็อยู่ที่7และ6ค่ะพี่น้องคะ เรามาดูตัวเจาะก่อนนะคะทุกคนค่อยไปดูมัดรวมทุกรอบทุกนอยนะคะทุกคนคะ ตัวเจาะนะคะนอยกาชาด5และ4นะคะพี่น้องบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกคนสำหรับผู้ตัวเจาะด้วยพี่น้องเด้อสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูด แยกแต่ละรอบนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบก็ค่อยมาดูมัดรวมก็ได้นะคะ5และ4จะเป็น8 4 9 4 0 4 8 5 9 5 0 5นะคะ เฉพาะกิจ6และ5จะเป็น8 8 5 9 5 0 5 8 6 9 6 0 6นะคะทุกคน พิเศษ9และ8 8 8 9 8 0 8 8 9 9 9 0 9ปกติ7และ6นะคะเหมือนกันกับนอย B นะคะ8 6 9 6 0 6 8 7 9 7 0 7นะคะทุกคน2นอยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ FC ทุกท่านค่อยมาดูเลขเบิ้ลประจำวันว่าทุกท่านจะชอบไหมนะคะพี่น้องชอบก็ตามนะคะทุกคนไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนมาดูนะคะ มาดูมัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวันที่17กุมภาพันธ์2567ค่ะพี่น้องว่าพี่น้องสีมักบอเนาะค่ะเนาะ มัดรวมนะคะอยู่ที่เลข7และ6พี่น้อง เหมือนกันกับ2นอยนี้เลยนะคะทุกคน เป็นตะลุ่นบอพี่น้องว่ามาดูคู่มัดรวมนะคะเหมือนกันนะคะสำหรับสาย2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ8 6 9 6 0 6 8 7 9 7 0 7นี่คือคู่มัดรวมค่ะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะว่าพี่น้องสีมักบอเพื่อเป็นการ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เสาร์นะคะทุกคนอยู่ที่เลข7และเลข2นะคะเลขเบิ้ลประจำวันคือ77และ22นะคะทุกท่านค่ะสำหรับเลข7เลข2นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบค่ะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนนำไปใช้ในแต่ละวันได้เลยนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับ หวยฮานอยนะคะวันที่17กุมภาพันธ์2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆหมันๆสุขุสุขคนด้วยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ